ได้ค่ะ
มายเดี๋ยว เอ้ามายเดี๋ยวแม่พี่จะมาทำไมมายยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอ่ะ
ก็มายุ่งเรื่องงานอยู่อ่ะพี่ป๊อป
ยุ่งอะไรของมายพี่เห็นแต่มายนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยมายแล้วนี่อาหารมายเตรียมให้พี่หรือยังอ่ะ
พี่ป๊อปมายลืมไปเลยอ่ะมายไม่ได้ทำกับข้าวเลย
อะไรของมายวะเนี่ยอาหารก็ยังไม่เตรียมแล้วตอนบ่ายก็มีนัดกับแม่พี่อีกเนี่ยนะ มายทำไมมายไม่เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะ
พี่ก็มายบอกอยู่นี่ไงว่ามายยุ่งอ่ะมายก็มีงานที่มายต้องทำเหมือนกันนะ
ยุ่งอะไรมาย พี่ไม่เห็นว่ามายจะทำอะไรเลยนะมายแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อ่ะนี่มายทำแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
หมายความว่ายังไงคืออะไรพี่ก็แค่ยุ่งไงมายไม่ว่างมายมีงานที่พี่ล่ะเวลาแม่มายมาบ้านเนี่ยพี่ไม่เห็นจะสนใจอะไรเลยอ่ะ
เอ๊ะมาย ที่แม่มายมานี่มันก็นานแล้วนะ แต่ตอนนี้แม่พี่เขาจะมา ทำไมมายไม่สนใจอ่ะและอีกอย่างตอนนั้นที่พี่ยุ่งเนี่ยพี่ต้องเคลียร์งานที่บริษัทเลยไม่มีเวลามาสนใจก็แค่นั้นเองอ่ะ
ก็นี่ไง มายก็ยุ่งอยู่เหมือนกันมายก็ต้องทำงานของมาย
แต่มายจะมายุ่งตอนนี้เนี่ยนะมันไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้อ่ะแล้วทำไมแม่พี่ถึงไม่บอกล่วงหน้าสัก 3-4 วันหรอว่าจะมาพี่ดูบ้านสิเนี่ยว่ามันรกขนาดไหนแล้วอ่ะจะให้มายไปเตรียมตัวเตรียมบ้านยังไงมันไม่ทันหรอกเพราะมายเองก็มีงานเหมือนกันถ้าแม่พี่เขาบอกล่วงหน้าเนี่ยมายจะได้มีเวลาเคลียร์เพราะถ้าเกิดมายปล่อยให้แม่พี่มาเห็นบ้านรกๆกับข้าวที่ไม่มีเตรียมไว้ให้ท่านแบบนั้นน่ะมายก็ขายขี้หน้าแย่สิ
มายจะขายหน้าอะไร แม่พี่เขาก็มาบ้านหลังนี้ออกจะบ่อยอ่ะ เออช่างมันเถอะ พี่ไม่อยากทะเลาะกับมายแล้วมายอยากจะทำกับข้าวหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มายแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะพาแม่ออกไปเดินห้างแล้วกินข้าวข้างนอกบ้านเลยตอนเย็นค่อยเจอกันทีเดียว แม่ครับ ถ้าอย่างนั้นเย็นเนี่ยเราไปกินพวกชาบูหม้อไฟดีกว่านะครับไม่ได้กินนานแล้วด้วยอ่ะ
อารมณ์ไหนของแก ปกติแกไม่ชอบกินนี่ หรือว่าไม่เขาไม่อยู่บ้านหรอ
ไม่ก็อยู่บ้านนั่นแหละครับเขาจะไปไหนได้ล่ะแม่
แกสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แกยังไม่ตอบแม่มาเลยนะ ว่าทำไมไม่ถึงไม่มารับแม่ด้วย
ไม่มีอะไรหรอกแม่ ไม่เขาก็อยู่บ้านทำความสะอาดแล้วก็เตรียมห้องไว้ให้แม่นอนไงเอาเป็นว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ
ไม่อะ แม่ไม่อยากไป แม่อยากจะไปบ้านแก ไปกินข้าวที่บ้านแก
ก็ได้ครับแม่
อ้าว กลับมากันแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่มาพอดีเลยอ่ะนี่มายเตรียมกับข้าวไว้ให้แม่เยอะแยะเลยนะคะของที่แม่ชอบทั้งนั้นเลยอ่ะมานั่งสิคะ
โห ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย มายนี่เป็นสะใภ้ที่รู้ใจแม่จริงๆเลยนะ ป๊อปแกดูสิเนี่ยเมียแกน่ารักจริงๆเลยเสมอต้นเสมอปลายกับแม่ตลอดเลยนะ
เอ้า แล้วพี่จะยืนบื้ออะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ มากินข้าวสิไม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้วเนี่ย มานั่งได้เล่าเร็วๆเรื่องเมื่อเช้านี้เนี่ย มายแค่ล้อเล่นเอง
อืม งั้นพี่ก็ ขอโทษแล้วกันที่เข้าใจมายผิดอ่ะ แล้วก็ ที่ผ่านมาพี่ดูแลแม่ของมายไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ พี่พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าพี่เข้าใจแล้วใช่ไหม
อืม
มายก็แค่อยากให้พี่เข้าใจ แล้วก็รักครอบครัวมายเหมือนที่มายรักครอบครัวพี่ แล้วก็ เหมือนที่พี่รักมายไง
มายเห็นไหมลูกว่าป๊อปมันนะซื่อบื้อแค่ไหนแค่ทำตามแม่บอกนิดเดียวป๊อปมันก็ฉลาดขึ้นมาเลย
ว่าไงคะแม่
มาย ถ้ามายอยากให้ป๊อปเข้าใจมาย มายต้องทำตามที่แม่บอกนะ
จะดีเหรอคะแม่ ถ้าเกิดทำแบบนั้นไป พี่ป๊อปเขาจะไม่โกรธมายแย่เหรอคะ
ไม่โกรธหรอกมายแต่ป๊อปมันซื่อบื้อจะตายแต่ถ้ามายไม่ทำตามที่แม่บอกมันไม่มีทางเข้าใจมายหรอกลูก เชื่อแม่เถอะนะแม่รู้จักลูกชายของแม่ดีว่าแม่จะต้องทำยังไงกับลูกชายของแม่
ได้ค่ะ
อะไรเนี่ย แม่จะมาหาว่าผมซื่อบื้อได้ยังไงผมไม่ได้ซื่อบื้อขนาดนั้นหรอกนะครับ
เปล่า ใครจะว่าแกล่ะลูกมายเห็นหรือยังลูกว่าป๊อปอ่ะมันซื่อบื้อตรงไหน
เห็นแล้วค่ะ
แม่กลับมาจะมาหัวเราะผมทำไมเนี่ย
ป๊อป มายต่อไปเนี้ยมีเรื่องอะไรต้องคุยกันให้เยอะๆนะลูกไม่ว่าจะน้อยใจเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเก็บสะสมไว้อะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะลูก แม่ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าที่จะคอยมาจัดการปัญหาให้แกได้ตลอดนะป๊อป
ครับแม่ ผมเข้าใจแล้วครับ หลังจากนี้ถ้าผมมีปัญหาอะไรเนี่ย ผมก็จะคุยกับมายเขาทุกเรื่อง มายก็เหมือนกันนะ ถ้ามายมีปัญหาอะไรหรือไม่พอใจพี่ มายก็บอกพี่ได้เลย
ได้ค่ะ
แต่ แม่เนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่ดูแลผมไปตลอดนั่นแหละครับ
จ้า
โอ๊ย
ลูกบื้อของแม่
โอ๊ยแม่ทำอะไรเนี่ยอายมายเขา
ลูกชายฉันถึงเขาจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่เขาก็ยังเป็นเด็กน้อยในสายตาฉันเสมอ ที่จะต้องให้แม่คนนี้มาแก้ไขปัญหาให้